เฮ้ยเพื่อนเราดวลอยู่แล้วต้องไฟมาฟ้า
ปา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 ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยมีใครที่แบบว่ายังไม่นี่มั่งอ่ะ
โดนยิงนะ
ผมผมอยู่แลบเนี่ย
มีแลบคนเดียวใช่ไหม
มันลงกันแล้วมึงฟังกูมึงฟังก่อนมึงฟังก่อนเราอย่าเพิ่งลงมารวมกันก่อนมารวมกันออกมารวม
แล้วเพื่อนตาย
เฮ้ยเพื่อนเราตกแล้วงั้นต้องไฟต้องไฟ ต้องไฟต้องไฟตรงกลาง
หน้าแลนด์
รีบมาลงรีบมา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 ฟังกูรีบมา
แล้วนะต้องมาแล้วนะ
ลงไหนลงไหนสี่แยกป่ะเอาต้องทางเอาต้องทางขอขอลงพร้อมกันลงพร้อมกัน
มาแล้วมาแล้วฮัลโหลเราลงเราเราเราลงตรงหน้าแลนลงตรงหน้าแลนเลย ลงตรงหน้าแลนดีกว่าฟ้าลงตรงหน้าแลนเรา
หน้าแลนหน้าแลนมารวมหน้าแลน
วอในวอลงให้หมดเลย
มาลงนะพี่หน้าแลน
เฮ้ยมามามาหน้าแลนเลยมึงลงหน้าแลนเลยคนน้อย ลงดิ
เฮ้ยลงหน้าแลน
รอมายังรอเอ้ย
จะถึงแล้วเอ้ย
มันลงนะ
ใครให้ไปรับโรงพยาบาลอ่ะ
เฮียรถยัง
รับหน่อยโรงพยาบาลเนี่ยเนี่ย
ล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
แตกแตกมารับหน่อย
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีกเอาดิเอาดิปืนมาล่วงล่วงสองตัวแล้ว
ล่วงล่วงมันล่วงเพื่อน
เฮ้ยปืนไอ้อยู่ไหนหมดอ่ะโค้ดอ่ะใครยังไม่มามาไว้ดิ
ปั๊มธนาคารนะอยู่แลบแล้วเฉินแลบบ้านเราเนี่ย
ขับเข้ามาในทางดิ
หลวงคันไม่ได้จากการจุดหมายนะไม่ได้จากการจุด
ผมยากันผมยากันผมยากันต้องยิงมันต้องยิงมันนะพี่ทอยพี่ทอยยิงมันยิงมันยิงมันผมยาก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 ัน
ให้ชุบเพื่อนดิตรงกลางชุบเพื่อน เฮ้ยมีใครยังไม่มามั่งให้ไว ไหวไหวคืนแล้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 วดูรอบนอกด้วยดูรอบนอกด้วย ปืนเปลี่ยนมีดลงไปช่วยเพื่อนหน่อยปืนเปลี่ยนมีดลงไปช่วยเพื่อนหน่อย ลงไปเป็นตัวชุบหน่อยปืนน่ะอย่าเยอะ
ปืนตกปืนตกอีกปืนมาตก
ตกปืนมันตกอีกหน้าธนาคารเราเลยดิไม้มาซ้ำหน่อยนะ
โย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 ถึงโยโยโย
ปืนตกปืนตกปืนตก
เหลือปืนเหลือปืนแท็กอีกคันนึงหน้าธนาคารไม่หน่อยไม่ได้
พี่ไฟตรงไหนปืนตกสองปืนตกสองปืนตก
หน้าแลนและหน้าแลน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 
ปืนตกสามปืนตกสาม
มานี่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  หลังบ้านเราหลังบ้านเรามีปืน
ชุบต่อกูช่วยมีโอช่วยมีโอช่วยช่วยมีโอกินยากันนะกินยากัน โดยิงมันนะดิ สวย
ตกสี่ปืนตกสี่ปืนตกสี่ปืนตกสี่
มาแจกมาเนี่ยไอ้น้อง
เอาวะไอ้เหี้ยแก๊งกันกากเลยเล่นได้แค่นี้เหรอ
มันเป็นเจ้าแก๊งมันไหน
เจ้าบ้านมาเล่นได้แค่นี้เหรอมึงพูดดิมึงไม่พูดเลยพี่
โง่ โง่ชิบหายเหี้ยตัวปีเขาหนีให้เว้ย
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยอย่าเพิ่งห่วงบัฟนะดูเพื่อนด้วย
พี่เยอะแหละตัวฟรีไอ้เหี้ยไอ้กาก
เฮ้ยใครใครใครมีฮาคีอ่ะใครมีฮาคีอ่ะมึงอย่าลืม
ผมมีผมมี
มึงมารอมารอมารอมันจะโอเค
ตรงนี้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 ไอ้นี่สลบสลบปะ
ออกเต็มเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมา
อย่าขึ้นรถเขาอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ
เฮ้ยรถใครวะ ที่กูยิงอยู่ป้าตรงเนี้ยตรงเนี้ย เอ้ยใครหัวใคร
เข้าวอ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  ไอ้บอกเพื่อนเข้าวอดีมึงอย่าห่วงบัฟเข้าวอ เฉิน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  ไอ้ ไอ้เฉินเฉินเฉินเตือนสติเพื่อนดีเข้าวอเข้าวอเข้าวอ ไอ้บอสบอสมาดีมาดีจะห่อบอสมา มารอรอก่อนนะไอ้รอรอเพื่อนปักหาคีก่อนนะ เปิดเลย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 ไปไปห่อหอยหมดเลยห่อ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 
ไอ้เหี้ยลิฟไอ้เหี้ยลิฟสารพัดยัดไปพวกมึงไอ้เหี้ยไม่มียาเล่นไอ้เหี้ยกากเลย
เออไอ้หวยไหวปะวะ
ไอ้เหี้ย อะไรเหี้ย
ผมผมมีหอยอันปะ
มีมี
ไม่เสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้ย
หอยพี่เกต
พี่เกตอุ้มไหมพี่
ฮัลโหลครับ
รีไฟใหม่
ครับครับว่าไงครับ
อุ้มไหมพี่หรือว่ารีไฟใหม่
มันมันมันไฟใหญ่ไปแล้วอ่ะน้องไฟใหญ่
ออกนะเพื่อนรอออกพร้อมกันนะรอออกพร้อมกันนะ
ได้ได้ครับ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 
มาอยู่
ใครพังซ่อมรถเข้าวอ
เจอยู่ไหนน้องชายเจ
ไอ้มึงรอออกพร้อมกันอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งรีบบอกนะซ่อมรถอย่าเพิ่งรีบออก
มีเวลาอีกสามนาที
เร็วๆใครใครไม่มีใครไม่มีศพมาเอาศพไป
หลังไฟมีกลางไฟก็มีนะ
ผมเล่นเป็นหน่วยบริการให้
ใช่ใช่เล่นเลย อุ้มไปเลยตัวตัวปืนอ่ะบางบางตัวมึงจะช่วยเพื่อนก็
เจอยู่ไหนเจ
เอ้ยแลนแดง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  แลนแดงแดงพวกคุณมันอยู่มาดิ
เรายิงตำรวจออกนอกวงไม่ได้นะ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนแลนแดง
เฮ้ยมึงอย่าพึ่งนะเร็ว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 ซ่อมรถ
เฮ้ยฮัลโหลไม้ไม้มาแลนแดงที่กูกดมันอยู่แลนแดงเนี่ย
เอาเงี้ย
แลนแดงที่ลูกชี้อ่ะ
เฮ้ยใครรู้บ้างอ่ะขึ้นรถเราไปไปเติมเพื่อนหน่อยแลนแดงเอาไม้ไป
สองคันแลนแดงเลยแลนแดงเลย
มันยิงตำรวจออกไปได้ไหมอ่ะ
ว่าไง
ใครใครมือว่างปะ
ต้องกันนะต้องออกพร้อมกันนะตำรวจไม่งั้น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใกล้ใกล้เสร็จยัง
แลนแดงแลนแดง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รอแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่
มาสามคันแล้วเนี่ยสี่คันแล้วเนี่ย
ออกคนละฝั่งนะออกคนละฝั่งนะ
ไอ้แท็กมันไม่ได้ยิง
เฮ้ยมึงฟังนะอย่ายิงเข้าอย่ายิงออกไปนะอย่ายิงออกไปนะ
ฟิล์มกูกำลังไปฟิล์ม
นับพี่เกมนับ
มีแท็ก
มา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 อย่าอ่ะหนึ่งสองสามออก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  ไปไปไป ขวา
ผมรอดแล้วนะสรุปเราไม่ไฟใหญ่ใช่ไหมพี่เกตพี่
ก็มันมันมันใหญ่ไปแล้วน้อง
เจเจฟังเจฟังพี่เจฟังพี่
เฮ้ยพี่เอาเอาส่งมันมาให้ผมส่งหนึ่งพี่
เงียบแป๊บนึงเงียบเงียบแป๊บนึงถ้ามึงโดนยิงยางมึงไปเข้าไปในฮาคีใหม่อีกรอบไปซ่อมได้ ฟังกูท่านโดนยิงยางโดนมันไล่อ่ะทำได้มันทำไม่ได้ตำรวจอ่ะ
เจเจเจ
ครับพี่
ถ้าเกิดไม่อุ้มอ่ะเล่นบริการเพื่อนได้ป่ะสมมติใครใครเข้าคุกกับมึงรอรับเลยรอช้อนเรื่อยๆเพราะว่าตำรวจ
ไม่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 มีศพให้อุ้มมาใช่ไหมเนี่ยศพใครอ่ะพี่
ตำรวจเขาไล่โหดแล้วมึงปล่อยให้ตำรวจเขาไล่ไปเลยไอ้นี่อะไรไปเลยเราบริการเพื่อนเอาแลนนะดักแลนอ่ะดักดักที่เบิกรถทุกที่
คนคนมีปืนอาเทียศพให้เจอุ้มสักศพมาแล้วพี่
ได้ศพมาแล้วพี่ได้ศพมาแล้วออกไงเนี่ยพี่ทีเนี้ย ไอพี่ชนตลอไม่ได้
ชนอ่ะบังไม่ได้
มาหน้าแลแดงตัวหนึ่งแลแดงแลแดงแลแดง
ตรงกระดาษที่ใกล้ที่สุดอ่ะ
สี่ตัวพี่ตรงไอเจจะหลุดนะสี่ตัว
ตัวพี่
เข่าอากินะเข่าอากินะสี่ตัวเข่าอากินะมาหน่อยได้ปะใครมือว่าง
เฮ้ยเหี้ย
ใครมือว่างมาหน่อยสี่ตัวเข่าอากินะไอเจโดนชนอยู่
ป่วยเอ้ยหาสลับไม่ได้
พี่มาชูไปเจหน่อยเร็วๆผม
วงยังอยู่อยู่ปะวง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 ยังอยู่อยู่ปะ อยู่หมดแล้วมั้ง
โหล็อกกูแพ้แหละ
เข่าอากินะเลยเข่าอากินะเข่าอากินะขับ
โกม
ฮัลโหลครับได้ยินผมไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
อีกคนหนึ่งแคสหรือเปล่าครับ
เหมือนกับตกตกลงไปป่ะครับเหมือนเหมือนตก
ได้กินยากันแล้วก็โดนยิง
ไม่ไม่กินครับไม่กิน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตกไปข้างล่างป่ะครับ
นี่ครับเจลครับ
มันไม่
แป๊บนึงเจลผิด
โดนจับแล้วนี่ครับนั่นน่ะโหแดงอะครับโดนจับไปแล้วครับ เอามาถึงคนอุ้มใช่ไหม ไอ้โก มึงเป็นไรอะตกรถอะ มึงลืมรัดเข็มขัด
รออะไรอ่ะมันไม่มีเสียงแจ้งเตือนใครจะไปรู้ <laughs> ไม่ยิงกูอย่างเดียวเราก็ชน
โกมึงแต่นี้มึงมึนนะเว้ยมึนมึนเหมือนไอ้ฟิกเลยนะเว้ยโก แล้วเตียงนอนมันต้องทำไงวะ ไม่รู้อ่ะกูนึกอะไรไม่ออกแดกข้าวก่อนแล้วกัน
มันฉีดยาได้นี่ ดื่มยามหาเทพคืออะไรวะ
SMD เดี๋ยวแยกตู้นะครับไปอยู่ตู้ขวา
อ๋อครับผมขอไอ้นี่หน่อยได้ไหมอ่ะไอ
เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนอธิบายก่อนตรงนี้
ครับครับ
คือ ถ้าเกิดโดนตำรวจจับมันสามารถว้าไปได้โดยทำการเสียเงิน
ว้าไป
ว้าไปในคุกได้
ว้าไปเพื่ออะไรครับ
ไปกระทืบไปในคุกไงคือจริงๆแล้วอ่ะเราโดนเจลอ่ะจริงๆเราต้องไปไปอยู่ในคุก
อ๋อแต่วันแข่งนี่ก็ไปอยู่ในคุกใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวจะแยกตู้ก่อน
แล้วอะไรอย่างงี้คือไอ เตียงนอนกับเตียงเตียงนอนกับที่อาบน้ำผมหมดนี่
นี่ไง
นะครับ
เตียงนอน
อ๋อโอเคครับ
ใช่อาบน้ำก็น่าจะอาบตรงนี้ ใช่ป่าวะเดี๋ยวหาที่อาบน้ำ
โอ้แพงอ่ะ
นี่นี่นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นี่
เป็นพันเลย
มีสบู่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าหนึ่งแปดสี่ครับ
ไม่ใช่พี่เกตมันกินนี่นี่มันเต็มทุกอย่างเลยไม่ใช่หรอ
กินอะไร
ไอ้เข็มฉีดยา
ไม่มีหลอดเหรอมีเข็มฉีดยาไม่ได้ตัว
ไม่มีครับเอาให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีมันต้อง get item ที ซี วอครับ ไม่เป็นไรนอนไปแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่เอาสบู่ให้
พี่เกตเป่าอะไรผมมีเข็ม
อ่าพี่กระเป๋าหนึ่งแปดสี่
มันให้กันได้ป่าวะไม่ได้หรอมั้ง
อ๋อได้ครับ
โอเค
ครับ ฮะ ฮะ กูเดินไม่ได้ กำลังนอนอยู่
เออ
กูงงมากนุ้ย
ห่อไม่ทันมันห่อไม่ทัน
ตีสามกว่าเกือบตีสามเป๊ะปะ
มีมีมีใครมารับป้าอยู่ตรงไอ้อู่อู่วัดเก่าอ่ะอู่วัดเก่าอ่ะ อู่ตรง
ด้านขวาเหรอพี่
ใช่บ้านหัวใจอ่ะบ้านหัวใจอ่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมกำลังไปพี่ผมว่าง
เวลาคุกกูเหลืออยู่หกสิบเจ็ด แล้วมันค้างอ่ะค้างที่หกสิบเจ็ดอ่ะ
มีใครว่าแดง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 มันเยอะแดงแดงมันเยอะมาดิ
ใช่หรอ
แดงเหรอ
เออแดงมันมันร่วมหนึ่งเหลือลุยสองคัน
อยู่บ้าน
แดงเลี้ยวมาสี่ตัวสี่ตัวมาสี่ตัว
ใครอยู่ใครอยู่ใกล้มาแลแดงหน่อยใครอยู่ใกล้มาแลแดง
เหมือนกูเพิ่งเคยเล่นเล่น FiveM ครั้งแรกอ่ะกูเล่นในเฮียน่ะ
ตัวมันห้าตัว
เฮ้ยกูโดนญาติมันกูโดนญาติมันแดง
ทิ ผาย แล้วแม่งค้างที่หกสิบเจ็ดด้วย
ลงหนังตรงลงหนังสองคัน
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ลงหนังข้างแลนแดง
แดงห้าตัวเลย
บอสมันมาคันใหญ่มันไล่กูสองคัน
กูล่วงแดงแดง
อุ้ยไม่ไม่ต้องมาตรงนี้พี่
เฮ้ยแลนแดงแลนแดง
พี่ฟ้า
แลนแดงแดง
ตัวรอด
อ่าโอเคโอเคพี่อยู่ที่ที่ที่อู่เลยที่อู่เลย
ไม่มีใครมาแลแดง
แดงแดงมาตายหนึ่งแล้วมันห้าตัว
กำลังไปกำลังไป
มันตายหนึ่งแล้ว
ตำรวจไล่
กูไม่หยุดเลยเนี่ย
ไอ้โกโกออกมายังเอาโก
ได้อยู่บ้านโทนี่
โอเคเวลากูแม่งค้างเว้ยเมื่อกี้นะ